กรารนมัสการปู่
จะได้พ่อยังพอสบายจังไดผลน่ะ
ครับผมโอ้ย มันละตกทั่วฟ้าเนาะปู่เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแม่หน้าเนาะ
ครับ
หน้า
เกือบ มาหาปู่ก็เกือบบ่พอเนาะ
แม่น
โอ้ครับผม
พอดีก็ดีเยอะ
อืม โอ้งวดที่แล้วนี่เป็นจังไดปู่เฮาคือพลาดปู่
อ๋อ เนาะ
ครับผม
เรียกบ่เขาแล้วมันออก
เออ
ปล่อยเลขล่างอ่ะ171บ่เขา ข้างบนยังไง491เนาะ
<laughs> ครับผม
บ่เขาอ่ะวันนี้แหละมันสิเข้า
งวดนี้บ่ปู่
แม่นแม่นมันว่าละ
อืม
ฝันวางที่แบบ เมื่อแรกไปนอนอยู่ วัดนี่แหละ
ครับ
วัด บ้านหน้าให้ฟังนั่น
อืม
ฝันว่าเขาปีมาจับขา
อืม
ปีงตัวหนึ่ง
ครับ
จับอยู่ฟ้าดินเลยจับบอกพาเลยจับบอกนะ
โอ้
แล้วจับบอกแล้วว่ามีผู้หญิงมาบอกเป็นตัววะน่ะ
ครับ
มาบอกเป็นตัว บอกเป็นตัว จับก็เจ็ดตัวหลวงปู่น่ะ
เออ
มันที่ยากกันสามตัวก็ห้าแปดตัวปีก็เป็นแปดมือก็เป็นหาเนาะจับก็เจ็ดตัวเท่านั้นว่า
โอ้
ยากยังมัน ก็ยังก็แย่สูญหลาย ว่าสูญในพระยังไงสนุกจับปีงออกสูญไม่สูญยัง ปีงกัดปลาจีนมันนะ
ครับผม
กัดปลาจีนมือหานิ้วได้จับออกนะ
เออ ครับ
จับออกก็เลยจับออกคนก็เลยว่าอ้าวตัวนี้ละมันว่าบอกเป็นตัวละ58
อืม
7เลขสามตัว758นะมาที่
โอ้
เขาก็เลยกลับไป
ครับ แต่ว่าเพิ่น ปู่ไป
นอน
นอนอยู่วัดนั่นบ่
แมนเขามาบอก
ครับ
เมื่อก็ หานิ้วจับก็เจ็ดปะนะปีนก็แปดปะนะ
ครับ โอ้ปู่ไปเมื่อใดนี่ปู่ไปนอนอยู่วัด
ไปนอนเมื่อขึ้นบ้าน
ครับผม
ขึ้นบ้าน
โอ้ เห็นว่าปู่เดี๋ยวนี้ออกธุดงค์บ่ปู่
แมนออกพุดงไป
ครับ
ก็เลยไปนอนอยู่ วัดธรรมวาสเมื่อคืนฝันอยู่
ครับผม
ฝันว่าหลวงปู่มาถึงว่าขึ้นว่ามานอนกุดเพิ่นเนี่ยนะ ก็เลยสูงว่าสิเพิ่นสิมา
เออ
บีบเขาเนี่ย
โอ
ก็เลยศอกตีแล้วตีแล้วออกมัน
้ โอ้เพิ่นมาเยี่ยมปู่บ่
เสด็จขึ้น แมนแมนแมน
อันนั้นปู่พระเพิ่นเสียไปแล้วบ่ปู่
แมน หลวงปู่จันทร์ชื่อเพิ่นน่ะหลว้งปู่
โอ ผีพระมาหาปู่
แมน
เพิ่นก็สิมาทักทายแล้วเนาะปู่เนาะ
แมนแมนเพิ่นก็สิมาบอกกันนี่แหละ
เออ
ศอกศูนย์สุไรเลยศอกเต้
โอ้
มาเนี่ยเอ้า กลับไปก็มาวนไปมาอยู่เนี่ยมันจะยากหยังวนตัวเก่ากลับตัวเก่าเสียศอกก็ศอกตัวกันนะ
อืม เออ
มันศูนย์น่ะ ก็เลยบอกว่าเอาเถอะเด้อวะนะ
อืม อืม
บอกเดี๋ยวได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะกลับไปอีกก่อนนะ
เออ
กลับไปก่อนศูนย์เด้ศอกนี่มันจักว่าศอกก็มันอ่ะ
ครับ
หัวศอกเนี่ยหัวศอกเนี่ยหัวศอกเนี่ยจะว่า ศูนย์เนี่ย
อืมครับผม
ต่ำห้องทีนึง เอาศอกต่ำทีนึง
เออ
ตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ
ครับผม
บอกให้คักๆเด้อบอกให้เจ้าตัวอย่าบังนะสนะ
เออ
เรียกตัวเก่าห้องนั่นล่ะพะนะตัวเก่าตัวไหน
โอ้
ตัวเก่าตัวไหน อันนี้
อืม
เพราะวันนี้ศอกศูนย์ดีได้ไหมศูนย์นี่กลับวนไปมา
เออ
เอาหัวขึ้นหัวมาจากหัวขึ้นหัวลงมาจากสิพะนะ
โอ้
หัวขึ้นหัวลงหัวสิมาจากสิพะนะ
อืม
ศอกสองเทียหนึ่งอันนี้
เออ
สองเทียหนึ่งวันละ
ครับ
หงายหมอบลงไป วนกลับมา
อืม
โอ้ยอย่าบอกปัญหาเลยวางสิปูนะ
เออ
ก็อยู่ร่วมกัน
ครับ
อยู่กันกูนั่นโอ้เข็ดเด้
โอ้
เข็ด
ให้ว่าเฮียน
เฮียนนั่นล่ะเฮียนที่สุดอ่ะผู้ใดก็
อืมเพิ่นเสียชีวิตที่กุฏนั่นบ่ปู่
แม่นเพราะมันตะมรณะหันเด้
โอ้
ไปแถวนั้น
ปู่ก็เลยไปนอนอยู่กุฏเพิ่นอันมรณะน่ะ
แม่นล่ะ
อืม
เด็กตัวเก่า ตัวเก่าตัวไหนวางเนี่ย ล่าง ล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างคนนะ
โอ้
ตัวเก่ามันตัวไหนฮะระหว่างที่
ครับ
หัวกับเก่ามันตัวเดียวกันได้ฮะ
เออ
กลับบ่นะ วางกลับบ่หรือว่า
ครับ
กลับตัวไหน ก็คือ ว่าเป็นนิยายคือว่าเล่นๆอยู่เนี่ยว่า
เออ
ต่อกันเมียบุเนี่ยโอ้จนเหี่ยวออกแล้วจนสั้นเลยญาติเปิดไฟเลยญาติเนี่ย
โอ้ครับผม อืม
ญาติ ตัวเก่าตัวไหน
ปู่ก็คิดย้านเพิ่นคือกัน
ญาติแล้วเนาะ
อืมเพราะว่า เพิ่นมานั่นว่าติทักทายว่าติ
แม่
ครับผม
เขาได้บอกว่าหัวกับเก่าตัวเดียวกันแต่วันตัวเดียวกันวะ
อืม เออ
ได้บอกตัวไหน อ๋อ บอกครับเด้อ
อืม
ตัวใด ตัวใดเด้
ครับ
ก็นับถือหลวงปู่หรอกก็ที่บอกว่านี่แต่ว่าบ่มควบคิดว่าเนาะ
ครับ ครับผม
นี่แหละมันศอกเอาเจ้าศอกเจ้าอยู่แล้วหัวศอกหัวศอกเนี่ย
อืม เออ เออ
สองที่หนึ่งเด้
ครับ
เนี่ยหัวศอกสองที่หนึ่งตัวไหน
อืม
ตัวเก่าห้องละมันนะ
อ๋อ
ตัวเก่าตัวไหน109นะมา
โอ้
กลับเอา
ครับ
เลขเก้าก็เลขศูนย์ตัวเดียวกันนะมา
อืม
เป็นตัว
109 109กับ106พร้อมแล้วบ่ปู่
ต้นตัว
อืม
10 โคโลก็ที่อยู่นี่มันก็มี10 อยู่เนาะแม่นวะนี่ละนี่ละนี่แค่เนี้ย
อืม ครับผม อืม
เลย นั่งพระอธิษฐานเนี่ยกับแม่นี่ที่ไงนะเพราะว่า
ครับ
ขอเขาฝันมาเนี่ย
เอา
กับแก่ขึ้นบ้าหัวลงมาเนาะ
โอ้เอาเขียนหนังสือเป็นเขียน 12 นั่งเขียนสองเทียน109
ตัวเดียวกันด้วย เอาโอ้
เออเอ้า
อาทิเจนหกสิ
เขียนหกเป็นเขียน109สองเทียนเลยวะ
เอา เวียนก็ได้
อืม
มาเนี่ยกับแก่กัน มากับแก่ตายดิก็พอสวยแต่มันเกิดมันปืนได้
อืมครับผม เออ
เอาใส่กระมังไว้อยู่วัดอ่ะ
ครับ
กับแก่หัวลงอ่ะก็ตัวนี้เลยเนาะ
เออ เออ เออใครเนี่ยบัดนี้
กับแก่หัวลง
เออ โอ้สองตัวนี้มีตัวใดปู
เอากับแก่เนาะ
ครับผม
ฝันอยู่วัด
อืม
กับแก่หัวลง
แกหัวลง
96คนเนาะ
96
เอา6 4 4 9เนาะแค่นั้นตัวสองตัว
96กับ 49
ตัวเดียวแค่นั้นตัว
ครับผม
เอาละล่าง
อืม
ล่างตัวนี้นะ
ตัว
แค่ล่าง
ฮะ
ตัวล่าง
นี่ล่างบ่ปู
มันหัวลงเลย
เอาหัวลง
แม่
ซุ่มนี่เป็นบน
แม่น
แต่ว่าซุ่มนี่ให้เพิ่นตัดเอาเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นนะเอา
มี10ให้ว่าตัดไว้นี่มี10ตัวหนึง
แม่น
กับอีหยังอีกปู บนนี่
บนตัวนี้นะ
10นี่6นี่บ่ อืมครับผม
มันตัวรอง
อัน
จะเป็นตัวมันอาจมันสิบางก็ได้ออกเป็นตัวเนาะ
578นี่ตัวร่อง ครับผม
มันจะมาเป็นตัวแล้วมันก็บ่เที่ยง
อืม อืม
เอาตัว เอา6
วงกลมไว้นี่
เนี่ยล่าง
อันนี้ล่าง ล่างอันนี้
ตัวนี้ตัวรอง
ตัวนี้ร่องบ่ปู
แม่นรอง
758นี่ร่อง
รองนี่ก็รอง
ครับ
เนี่ยไปจัดสองตัวแล้วแม่นบ่มันมาอยู่นะแค่นั้นแหละ
ครับผม มันมี16 19นะมันได้ปู เดี๋ยว ตัดไว้เบิดทุกตัวเนาะปูเนาะ16 19
เอา15เลยนะ
ฮะ
15ใช่ไหนเอาใส่15วะนะ ตัวนี้เมื่อวานที่ตัดตัวนี้ใส่นี่เอา 15ใส่
โอ้ ตัวได้15ปูนี่บ่
เอานี่ไหมเอาตัวนี้ไปหาเอา
เอา
บ่ต้องเอา16
ผมกลับหัวขึ้นหัวลงเด้ เฮ้ยปูเบา
เอา บ่ เอาตัวนี้ ตัวนี้ 15ขีดเอาขีด
ครับผม มันได้เขียนแล้วเด้ปู
มันท่านออกไป
บ่ได้
ท่านออก
มันได้เขียนแล้วเขียนใส่พี่ก็ได้15
บ่หลายตัวมันบ่หลายเนาะ
ครับผม
บนแค่นั้น5 15 16อ่ะลงให้ขึ้นให้นะ
ครับผม เดี๋ยวปฏิ เขียนไว้ก่อน
นี่ตัวเดียวมันไม่เปลี่ยนนะตัวนั้น
โอ้ตัวเน้นๆนี่คือ 016แต่ว่าสองตัวนี้มี15นำ
อืม
ครับผม15นี่มาจากไหนปู
ฮะ
15มาจากไส
ที่หามานี่ ลงเลยคือแต้มลงแต้มนี่เลย
โอ้อันหกนี่บ่
อืม นี่ละ
อืม
นั่นละ ให้ขึ้นลงซื่อๆนะ เห็นบ่
ครับ
ที่บอกว่าคนมาขึ้นนะ
โอ้ ลงไว้ซื่อๆ
นะ
ครับผม
มันก็ตัวเดียวกัน
อืม
หัวขึ้นหัวลงเก่าแม่นว่าเพราะว่าหัวขึ้นหัวลงนะ
ครับ ครับผม อืม อ้าว ตัวเก่าก็มี
ซุ่มบนอยู่นี่
ครับจักแล้วเราปู
บนละแม่น
บนนี้ในนี้ล่างแล้วนี่ปูเขียนไว้ว่าล่างได้ซุมนี่ ครับ
ละ
FC ครับผมกันนี้
ลงให้เบิดละ
ครับลงให้เบิดทุกตัว
15 16 19
ครับผม เอา
นะ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่ปู
แม่น
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ปู่จ่อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่ครับผม
พอกับ
อืม
โตเก่าเตาปู
ครับ FC ครับ ปู่จ่อยเพิ่น ฟันธงให้แล้วก็ว่าได้เนาะครับเนาะ FC ครับผม ครับเอา FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ของปู่จ่อยเนาะครับเนาะ มีเลขตัวเก่าคือมี06นั่นแหละครับ FC ครับ06 09ใช่ละ109 106นะครับเนาะ3ตัว แล้วก็มีตัวรองเพราะว่า758ว่าซั่นครับพี่ครับ2ตัวล่างก็มี96 49 2ตัวบนมี15 16 19ครับพี่ครับผม
นั่น
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่ครับผม
ลงให้เบิดละ
สำหรับปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะตามหาปู่จนเจอครับพี่ครับ ปู่ ไปธุดงค์นะครับเนาะเมื่อนี้มาเจออีกอยู่อีกวัดหนึ่งครับอีกบ่กี่มือปู่ว่าค่อยสิกลับว่าท่านว่า นะครับเนาะเอาโชคหมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสวัสดีครับ